สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบสี่ นะครับเดือนกรกฎาคมแล้วนะฮะซึ่งวันนี้มีเรื่องของฤกษ์งามยามดีเกี่ยวข้องกับอะไรใหม่ๆใส่เสื้อผ้าใหม่ทำสีผมใหม่ตัดเล็บหรือว่าจะเปิดป้ายนะครับหรือว่าตั้งราคาสินค้าใหม่นะครับเดินทาง ระยะสั้นๆคุยนะครับในเรื่องสำคัญสำคัญนะครับมอบหมายงานปลูกพืชผลทางการเกษตร ค้าขายออนไลน์นะครับหรือว่าอาจจะไลฟ์สดในการขายของต่างๆก็ได้นะครับยุคปัจจุบันมันก็อาจจะใช้โซเชียลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นนะครับหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขายนะครับเนี่ยมันจะเด่นเป็นพิเศษนะครับรวมไปถึงเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้มีเลขหนึ่งนะฮะเลขสองนะครับที่ดีนะแล้วก็เลขแปดนะครับและสุดท้ายนะครับ คือเลขห้านะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับคือเลขสามนะครับรวมถึงสีที่ถูกโฉลกนะครับมีดังนี้มีสีเขียว สีส้ม สีฟ้านะครับและอีกสีหนึ่งคือสีแดงนะครับสีที่ไม่ค่อยใช้วันนี้คือ Hello Kitty นะครับสีชมพูนะฮะ มาสตอรี่มามาฟังกันสั้นๆนิดหนึ่งเนาะ มันมีคำพูดของไอน์สไตน์นะครับง่ายเอานักวิชาการระดับโลกมาพูดเลยนะฮะเขาบอกว่าทุกทุกวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะครับทำไปเพื่อต้องการหาความสุขนะครับ ฟังแล้วง่ายเนาะแต่ว่าจริงๆมันคืออะไรรู้ไหมฮะมันเหมือนกับว่าเราทำงานก็บอกทำงานนะครับต้องการหาเงินหาเงินไปเพื่ออะไรหาเงินไปเพื่อได้ซื้อข้าวของเครื่องใช้ซื้อบ้านซื้อรถ แล้วเราก็จะมีความสุขถูกไหมฮะ หรือเราทุกวันนี้นะครับออกกำลังกายนะครับออกเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงดูดีมันก็จะร่างกายดีมันก็มีความสุข คบหากับใครนะครับคุยกับใครคุยไปคุยมานะครับในเรื่องของคนรักนะฮะยังโสดอยู่คุยกันคุยมาต้องการมีคู่มีแฟนก็เพื่อที่จะได้มีความสุขในชีวิตคู่นะครับ หรือเราทำธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆหาเงินหาทองนะครับเอาจริงๆแล้ว มีบ้านมีรถก็ต้องการให้คนในครอบครัวเรานะครับเขาอยู่ดีกินดีมีความสุขแล้วเราก็จะได้มีความสุขเพราะฉะนั้นทุกกิจกรรมไม่ว่าเราจะทำงานเราทำอะไรก็ตามเพื่อค้นหาความสุขนะครับแต่ว่าไอ้ความสุขเนี่ยนะฮะเขาก็มีวิจัยโดยการใช้คนนะครับหลายคนเลยนะแล้ว มีการเทสนะครับว่า ถ้ามีข่าวอะไรก็ตามที่ขึ้นมานะครับ หรือว่าเราใครโทรศัพท์เข้ามานะครับในวันนี้หรือข่าวอะไรที่วิ่งเข้ามาในวันนี้นะฮะ ติ้งขึ้นมาหรือว่าโทรศัพท์ติ๊ดๆอะไรขึ้นมานะครับเรารับนะครับแล้วทุกครั้งที่เราได้อ่านข่าวทุกครั้งที่เราได้คุยกับใครทุกครั้งที่เราได้สนทนานะครับทางสื่อทางโทรศัพท์ถึงอะไรก็ตามนะครับแล้วเราให้คะแนนใน สิ่งที่เราประสบพบเจอนะครับบางทีคุยกับแฟนบางทีคุยกับคุณพ่อคุณแม่บางทีคุยกับเพื่อนบางทีคุยกับเพื่อนที่ทำงานบางทีคุยหรือว่าอ่านข่าวดาราข่าวกีฬาข่าวอะไรก็ตามนะครับ แล้วค่อยเติมความเขาเรียกเติมคะแนนทุกครั้งนะฮะเต็มสิบได้เท่าไหร่รู้ไหมฮะเฉลี่ยแล้วนะครับ มันมีค่าเฉลี่ย ได้กี่คะแนนทราบไหม ได้เจ็ดคะแนนนะครับเฉลี่ยได้เจ็ดคะแนนเอาทุกคะแนนมารวมกันนะครับแล้วก็หารนะครับปรากฏว่าค่าเฉลี่ยคือเจ็ดคะแนนนะครับเลขเจ็ดเลขดาวเสาร์นี่แหละทำไมต้องเจ็ดคะแนนล่ะอีกสามคะแนนไปไหนนะครับเขาบอกว่า มนุษย์เรามันมีความรู้สึกว่า อะไรก็ตามที่เป็นความสุขจะที่สุดแค่ไหนก็ตามนะครับในสิ่งที่เราพบเจอนะครับมันยังต้องขาดอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปเติมเต็มนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตในทุกวันนี้มันคือการ รู้สึกได้ว่ามันยังไม่พอมันยังต้องเติม มันยังต้องหาวิธีที่จะให้ได้อีกนิดนึงอ่าให้เจอความสุขอีกนิดนึงให้สำเร็จอีกนิดนึง ให้มีทรัพย์สินอีกนิดนึงอ่าอะไรก็ตามนะครับก็เรียกว่ามันเป็นการเติมเต็มหรือหาความสุขนะครับมันจะรู้สึกได้ว่าชีวิตมันยังไม่พอชีวิตมันยังไม่สมบูรณ์ชีวิตมันยังขาดชีวิตมันยังต้องหาอะไรหรือว่าต้องเหนื่อยต่อต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามันยังไม่เต็มสิบนะครับมันยังไม่เต็มร้อยมันยังไม่เต็มคะแนนเต็มนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่า ให้เราดูชีวิตในยุคยุคปัจจุบันนี้นะครับเราขาดอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ความสุขจริงๆบางทีเขาบอกว่ามันอยู่ที่เราพอใจนะฮะอาจจะเคยได้ยินเนาะ บางทีเราก็อาจจะขาดขาดเกินเกินนะฮะในเรื่องเงินทองบ้างหรือว่าในชีวิตคู่นะฮะในการคบหาคุยกันนะฮะบางทีมันก็อารมณ์อร่วยหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแบบนี้นะครับมันก็พอให้คะแนนโดยเฉลี่ยแล้วมันก็ไม่เคยเต็มสักทีนะครับแต่ถ้าเราจะมีความสุขได้ก็บอกว่าให้นึกถึงว่าที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันคือเต็มสิบแล้วมันคือดีที่สุดแล้วถ้ามากกว่านั้นมันคือกำไรนะครับบางทีเราทะเลาะกับแฟนมีปัญหากับคู่ครองมีปัญหาอะไรกับคนที่เราที่ทำงานอะไรก็ตามนะครับเออมันก็เป็นแบบนี้แหละเขาก็เป็นแบบนี้แหละอืมเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเราก็ไม่ต้องไปกังวลในสิ่งที่เราขาดหรือว่าเราต้องการจะวิ่งหาอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เป็นไปตามหน้าที่ของเราแต่ว่าเราก็จะไม่ทุกข์ในสิ่งที่เราไม่ได้มันมาอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าในวันนี้ผมว่ามีความสุขในแต่ละวันไปนะครับอย่าไปเครียดผมเห็นแต่ละคนในช่วงนี้เครียดกันเยอะนะเขาเข้าใจครับโอ้โหเพราะว่าสื่อหรือข่าวหรืออะไรก็ตามนะครับผมเอาจริงๆก็เครียดนะผมก็อ่านในข่าวแล้วก็ดูข่าวต่างๆนะครับวันก่อนนะฮะ ไม่ได้นอนมาหนึ่งวันนะฮะนับเวลาแล้ว ไม่ได้นอนเลยเพราะว่าตอนแรกกะจะนอนแต่ว่าไม่ได้นอนมีเหตุทำงานแล้วก็อ้าวกลายเป็นแป๊บๆเช้าแล้วก็ทำงานต่อพอดีมีงานเช้ามืดอยู่พอดีนะครับก็เลยนั่งทำงานต่อจนกลายเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงปรากฏว่า ไม่รู้เรื่องเลยเบลอนะฮะกลายเป็นว่าช่วงมืดๆหัวค่ำดูทีวีดูข่าวไปไม่รู้เรื่องเลยดูอะไรวะเนี่ยงงนะฮะภาพอะไรวะเนี่ยงงคือเบลอก็เลยนึกถึงนะฮะว่าบุคลากรทางการแพทย์ ที่เขาอดหลับอดนอนนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั่งดูทีวีอดหลับอดนอนด้วยเขาต้องเหนื่อยในการช่วยเหลือนะครับทุกคนเลย โอ้โหเครียดนะคนที่ไม่ได้นอนนี่มันเบลอแล้วสมองมันก็คิดนู่นคิดนี่ฟุ้งซ่านนะครับแล้วลองนึกถึงคนที่เขาทำงานเพื่อผู้อื่นนะช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วไม่ใช่แค่วันสองวันนะแค่วันเดียวยังเบลอเลยกลายเป็นสัปดาห์เป็นเดือนและหลายเดือนอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนทุกข์แล้วก็เครียดนะครับยังไงก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกำลังใจมีอยู่ทุกที่นะครับแล้วก็ให้รู้ว่าณที่แห่งนี้มีกำลังใจให้เสมอนะครับ สิบสองราศีกันดีกว่าครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนะครับกับวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรื่องที่เด่นๆคนราศีมังกรวันนี้ยังมีอะไรที่มันติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักกระจุกกระจิกอยู่นะฮะแสดงว่าวันนี้ต้องเตรียมมีสมาธินิดนึงในการทำงานมันอาจจะมีงานที่หลุดหลดตกหล่นเลยกลายเป็นต้องกลับมาทำแก้อะไรใหม่ประมาณนี้ได้นะครับรวมถึงวันนี้เหมือนกับไม่ค่อยมีสมาธิเรารู้ล่วงหน้าเราก็ต้องเตรียมสมาธิไว้ล่วงหน้าสักหน่อยว่าโอเคนะวันนี้อาจจะมีอะไรที่มันมีปัญหาอุปสรรคนะถ้ามันเป็น วันนี้เป้าหมายคือเรื่องนั้นเรื่องนี้ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นจะแก้อย่างไรคือเตรียมแผนสำรองแผนสองเอาไว้ด้วยนะครับในเรื่องต่างๆมาดูเรื่องของนี่เรื่องงานนะครับ แต่ข้อดีของวันนี้นะครับคือมีคนช่วยเหลือถ้าสมมติว่าติดติดขัดขัดอะไรก็ตามยังมีคนช่วยเหลือ วันนี้งานการถ้าเทียบระหว่างงานเก่ากับงานใหม่ให้เลือกงานใหม่นะครับถ้างานที่ราบรื่นกับงานที่มีอุปสรรคให้เลือกที่งานที่มีอุปสรรคนะครับ งานที่ยากกับงานที่ง่ายให้เลือกงานที่ยาก งานที่ออกนอกสถานที่วุ่นวายกระจุกกระจิกกับงานที่นั่งบนโต๊ะให้เลือกงานที่ออกนอกสถานที่อันนี้แล้วแต่ว่า ถ้าเราเลือกได้นะครับถ้าเลือกไม่ได้ก็ทำงานตามปกติไปแต่ให้มีสมาธิในการทำงานแล้วกันครับต่อมาเรื่องของการเงินในช่วงวันนี้มุมชะตานะครับมันเป็นช่วงของ ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายมันจะเป็นเรื่องเดิมๆนะครับมันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องระวังเรื่องการซื้อของและได้ของมีตำหนิมากกว่าหรือของที่มันผิดสเปคหรือของที่เราไม่ได้เตรียมการแล้วก็มันเป็นง่ายๆคือช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องการงานมันมีโอกาสที่จะเรื่องการเงินนะฮะมีโอกาสที่จะซื้อของแล้วมันได้ของที่เราไม่พอใจนะครับบางทีมันอาจจะเป็นของที่ซื้ออาหารก็ได้อย่างหนึ่งคนละอย่างกันมาอะไรประมาณนี้นะครับช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะหาวิธีที่จะ หารายได้พิเศษบ้างนะครับบางทีอาจจะเป็นรายได้ที่เรา หาได้เองหรือว่าอาจจะมีคนช่วยหรืออาจจะไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครหรือว่าเอ่ยปากว่าเราทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะเรียกว่าหารายได้พิเศษเอามาจุนเจือเอามาช่วยนะครับคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์หงุดหงิดทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆหรือมีปัญหาเรื่องไม่เป็นเรื่องระหว่างกันบางทีมันมีการงอนกันนะบางทีมันก็มีกันบ้างนะครับแต่ว่าช่วงนี้พยายามมีอะไรอย่าอย่าแบบ อย่าเงียบนานเกินนะครับบางทีความเงียบ ให้ใส่กันเนี่ยบางทีมันแรงกว่าการพูดด้วยกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของคนที่โสดนะครับในช่วงวันนี้ต้องระมัดระวังคนที่มีคู่เข้ามาด้วยนะ หรือว่าง่ายๆคือช่วงนี้ อาจจะเป็นใครที่คลุมเครือเข้ามาหาเราแล้วกันนะครับก็ต้อง save ไว้ด้วยแล้วก็สุขภาพร่างกายในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือการไมเกรนขึ้นปวดหัวเป็นหวัด ร้อนในยังพานไปถึงเป็นไข้นะครับแล้วก็คันตามเนื้อตัวนะครับโอเคต่อมาชาวราศีกุมนะครับในช่วงวันนี้พื้นดวงการเดินทางติดต่อระยะสั้นอาจจะมีปัญหานะครับต้องระมัดระวังนิดนึงมันมีกิจกรรมอะไรให้ทำพิเศษอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนงานพิเศษ มีดวงต้องไปเริ่มทำอะไรที่เราเขาเรียกงานกระจุกกระจิกเพิ่มขึ้นนะครับงานย่อยๆเข้ามาเฉยเลยงานหลักๆงานใหญ่ๆจะโดนชะลอหรือเบรกหรือว่าเปลี่ยนแผนอะไรบางอย่างเลยต้องไปทำงานย่อยๆนะครับวันนี้มีข้อดีคือการติดต่อการเจรจาสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เหมาะกับการเจรจาติดต่อต่อรองในเรื่องต่างๆที่เราต้องการนะครับข้อดีของวันนี้นะครับคือเรื่องของคนช่วยเหลืออยากให้ใครช่วยเหลือวันนี้พูดคุยจะสำเร็จนะฮะวันนี้อีกอย่างนึงครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของบาดเจ็บเจ็บเนื้อเจ็บตัวและก็ บางทีมีปัญหาทะเลาะนะครับกับหน้างานบางทีคุณจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนทะเลาะกับคนในสถานที่ทะเลาะกับ รถที่ขับมาบนถนนร่วมกันนะฮะมีปัญหาการทะเลาะหรือขัดแย้งหรือโมโหใครสักสักคนหนึ่งหรือสักคันหนึ่งอยู่บนท้องถนนอะไรประมาณนี้นะฉะนั้นวันนี้ระวังอารมณ์นะครับคุณจะแบบบ่นเยอะไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นั่นก็โมโหประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้น save save อารมณ์ด้วยนะครับในช่วงวันนี้ความรักในวันนี้พื้นดวงนะครับคนโสดนะมันมีดวงที่มีเสน่ห์ฉะนั้นคุณอาจจะพูดคุยอะไรกับใครแล้วเขาก็ชอบเราเพิ่มมากขึ้นก็ได้แต่กับคนที่ความรักนะมีแฟนแล้วระวังทะเลาะเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีปัญหาที่เคืองอารมณ์กันยังไม่ค่อยเหมาะกับกันคุยเรื่องสำคัญสำคัญในวันนี้นะ แล้วก็มีดวงน้อยใจนะครับไม่เราน้อยใจก็แฟนน้อยใจคือมีการส่งสัญญาณความน้อยใจ หากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เกียรติกันและกันแล้วก็เมตตากันและกันแล้วก็ให้อภัยกันและกันให้ไวๆให้มากๆเลยนะก็เลยต้องไวๆเลยนะบางทีให้อภัยเหมือนกันนะแต่ว่าโอ้โหกว่าจะให้อภัยทีโคตรนานเลยมันเครียดกันมาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ระวังความสัมพันธ์กระจุกกระจิกระหว่างกันและกันด้วยนะครับใครที่มีคู่อีกคนนึงก็ระวังการทะเลาะขัดแย้งหรือว่ามีเหตุให้น้อยใจเหมือนกันนะอ่าโอเคต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงวันนี้ต้องระมัดระวังอาการปวดศีรษะ เอ่อแล้วก็ปวดตานะครับ แล้วก็ท้องผูกหรือท้องเสียระบบขับถ่ายมีปัญหานะครับบางคนลามไปถึงเรื่องของระบบย่อยอาหารคือร้อนเรียกว่ากรดไหลย้อนได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวทำอะไรช้าๆบางทีคุณอาจจะลื่นสะดุดหกล้มนะครับน้ำมันกระเด็นเจอของแข็งของมีคมบาดเล่นกับสัตว์ถูกสัตว์ข่วนกัดงับอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะแล้วก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วงนี้ถ้าจะมันจะมีความห่วงเราอาจจะห่วงท่านทำอะไรสักอย่างที่ทำให้น่าห่วงนะครับฉะนั้นช่วงนี้บุปการีต้องเตือนอย่าออกไปไหนนะออกไปออกไปข้างนอกต้องรีบๆกลับแล้วก็ save ตัวร่างกายดีๆด้วยนะครับต่อมาชาวราศีมีนนะฮะผู้ที่เกิดในราศีมีนในวันนี้การเดินทางระยะสั้นมีปัญหานะครับข้อแรกเลยนะข้อที่สองครับคนราศีมีนมีดวงเกี่ยวพันกับเรื่องของความคิดมากฟุ้งซ่านช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่แบบโอ้คิดมากฟุ้งซ่านได้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความคิดของเราด้วยนะครับข้อดีของคนราศีมีนนะครับในช่วงนี้คือเรื่องของการเงินคุณคุยเรื่องสำคัญเรื่องที่เป็นผลประโยชน์โอกาสที่จะสำเร็จมีคุณคุยเรื่องอะไรต่างๆในช่วงวันนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เรารอคอย ข้อหนึ่ง ดวงเขาเรียกว่าคนใกล้ชิดช่วยเหลือ บางทีอาจจะเป็น หัวหน้า เพื่อนรุ่นพี่นะครับหรือเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานหรือจะเป็นญาติพี่น้องบางคนนะครับช่วยเหลือเพราะฉะนั้นช่วงนี้ อาจจะขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้นะครับประการต่อมาคุณจะได้ล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่างกับใครบางคนที่เอาข่าวอะไรมาให้เราฟังนะฮะฉะนั้นวันนี้รู้ความลับอะไรมาก็ปิดปากแล้วก็เงียบเอาไว้อย่าไปโพธนาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่กลายเป็นเรานี่แหละซวยที่สุดที่เอาความลับไปบอกนะครับระมัดระวังด้วยรวมถึงวันนี้ถ้าขอความช่วยเหลือจากใครที่บอกว่าสำเร็จนะครับและใครมาขอความช่วยเหลือจากเราเราก็ต้องดูดีๆว่า ถ้าเป็นการขอความช่วยเหลือด้วยเงินนะฮะจะต้องทำอย่างไรแน่ก็ ดูดีๆนิดนึงความรักระยะนี้นะครับสิ่งที่โดดเด่นกับคนที่ราศีนี้นะครับคือทั้งโสดและไม่โสดนะครับคุยเรื่องสิ่งใดเขาจะเชื่อถือนะฮะ คุณจะคุยให้เขาสบายใจคุณคุยให้เขา ช่วยเรานะครับหรือว่าเข้าใจอะไรบางอย่างที่เราสื่อสารไปเขาเรียกว่าดวงปากที่เกี่ยวข้องกับคนที่เรารักนะครับเด่นแสดงว่า ถ้าเราอยากให้เขา ทำสิ่งใดให้ก็พูดเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือปัญหาเกี่ยวกับแฟนแฟนจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองหรือโปรเจกต์ที่เขาทำอยู่หรือว่าอะไรสักอย่างที่เขาเผชิญอยู่นะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินซื้อของบางอย่างแล้วด้วยของที่มีตำหนิเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ของซื้อของด้วยครับกิจกรรมวันนี้ดูจะยุ่งยุ่งเหนื่อยๆมันอาจจะไม่ได้อะไรที่เป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับในวันนี้แต่ว่ามันได้งานกระจุกกระจิกเข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือว่าต้องทำอะไรที่แบบโอ้หมดวันละประมาณนี้นะครับช่วงหัวค่ำถึงมืดๆต้องระมัดระวังเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับการ หมุนเงินใช้เงินหรือว่ามีข่าวอะไรที่เราแบบ ไม่ค่อยสบายใจนะครับหรือว่ามีข่าวหรือว่าได้เห็นข่าวอะไรที่เรารู้สึกว่าหดหู่ห่อเหี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามทำให้กายใจมีความมีพลังหน่อยนะโอเคนะครับและทีนี้ครับมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดนึงระวังท้องเสียด้วยนะครับกับเรื่องของกรดไหลย้อนและข้อหนึ่งครับคนราศีมีนช่วงนี้นะครับมีปัญหาเรื่องของไมเกรนเพราะฉะนั้นระวังเรื่องของอาการไมเกรนและปวดหัวข้างเดียวด้วยนอนให้พอแล้วก็กินน้ำเปล่าเยอะๆแล้วกันนะฮะ ความรักข้อหนึ่งนะผมห่วงคนที่มียังไม่มีคู่นะครับระวังคนที่เขามีคู่เข้ามานะครับ โอเคบทสรุปนะครับในเรื่องของงานหรือวันนี้นะครับของคนราศีมังกรนะครับจุกจิกวุ่นวายเตรียมแผนสำรองเอาไว้นะครับเนี่ยสั้นๆเลยแล้วก็เรื่องของ เสน่ห์ชาวราศีมังกรอยู่ที่ใบหน้าพยายามทำหน้าตาให้สะอาดผ่องใสหน้ามันเด่นๆหน้ามันเด้งๆนะเนียนๆบางคนบอกโหปู่หรือคุณลุงบางท่านก็โหทำไงให้เนียนแล้วเนี่ยก็พยายามให้แบบเรียกว่าหน้าตาสดใสสะอาดแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้นะครับจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้นะครับแล้วก็คนราศี กุมนะครับเสน่ห์ชาวราศีกุมอยู่ที่เสื้อผ้าลายทางหรือลายดอกนะครับวันนี้มันคือมันไม่ไม่ไม่สีพื้นนะฮะ วันนี้จะเป็นลายพรางลายดอกหรือลายที่มันต้องมีลวดลายนะครับเนี่ยมันจะ ดวงมันจะเด่นก็เรียกอาภรณ์นะครับที่สง่าหรือว่าอาภรณ์ที่ดึงดูดโชคลาภอะไรก็ว่าไปนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วก็เรื่องของ วันนี้นะครับบทสรุปของงานนะครับมันมีดวง มีกิจกรรมอะไรแทรกอะไรด่วนคืองานมันทำหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันหรือว่ามีงานแก้ปัญหาเข้ามาที่ต้องให้ช่วยนะครับแล้วก็เราก็สามารถช่วยเหลือได้ระวังบริวารทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วเราก็ต้องไปแก้ปัญหาด้วยนะครับสุดท้ายชาวราศีมีนนะครับในเรื่องของ เสน่ห์แน่มันมีเสน่ห์มีเหมือนกันนะคนราศีมีนนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าสีพื้นวันนี้เสื้อผ้าสีพื้นเลยนะคุณจะสีพื้นสว่างสีพื้นเรียบๆสีพื้นเข้มก็ตามสะดวกจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเรียบๆนะครับบางคนชอบใส่ต่างหูใส่กำไลใส่แหวนใส่อะไรก็ตามดูวงหรือว่าดูที่มันเรียบๆนะครับไม่ต้องแบบฉูดฉาดนะเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาได้นะครับโอเคเนาะก็ผมลงดวงนะครับ ครึ่งเดือนหลังของกรกฎานะครับสี่ราศีเมื่อวานนี้ลงราศีพฤษภเมถุนกรกฎแล้วก็สิงห์ไปนะครับวันนี้ก็เลยลงราศีกันตุลพิจิกแล้วก็ธนูนะครับก็ลองติดตามดูอาจจะเป็นส่องดวงของแฟนเราก็ได้หรือนี้คนชอบส่องดวงแฟนกันนะก็โอเคครับตามสะดวกได้นะครับบางทีก็ต้องเตือนเขาบางทีมีเรื่องอะไรที่เขาต้องระวังหรือลูกเราเงี้ยนะครับเราก็จะได้รู้ล่วงหน้าไว้ได้นะครับโอเคเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับพรุ่งนี้เช้าเป็นวันที่ดีแล้วก็ตื่นมาสดชื่นแจ่มใสทำสิ่งใดในวันพรุ่งนี้สำเร็จสมปรารถนานะครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ